ถ้าในกรณีที่เรายังไม่อยากซื้อเงินสด จะมีเจ้าหน้าที่จาก ttb DRIVE ไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ หมอจัดให้ รถ 5 ดาวไม่ถึง 5 ปี รถคัดมาพิเศษ คุณภาพดี ราคาโดน
อดครับ
คือลูกค้าอยากได้รถที่ดี อยากได้รถที่มีคุณภาพ ใช่ไหมเราก็เลยพยายาม ปรับปรุงพัฒนาให้สินค้าของเรา มีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการตรวจเช็คอย่างละเอียด จน ลูกค้าก็มีความเชื่อถือ ก็เลยทำให้ 5 ปีจากรถ 7 คันวันนั้น ตอนนี้มาเป็น 300 คัน
ของลูกค้าครับคืออะไร
อันดับแรกก่อนแรกเลย รถไม่มีการชนหนัก ไม่การพลิกคว่ำตัดต่อสมซากอะไรทุกอย่าง เราก็เลยมีใช้บริการของ Roddonjai ได้นะครับ ที่มีคนกลางมาตรวจให้ 274 จุด เริ่มตั้งแต่รื้อหลังคา ซักหลังคาพรมแผงประตู ภายในทุกส่วน รวมไปถึงเช็คช่วงล่างระบบเบรก ระบบเครื่องยนต์ เช็คฟิล์ม ตรวจฟิล์ม ตรวจแอร์ ทุกระบบของรถยนต์ เราทำให้มันดีที่สุดทำออกมาเหมือนหมอใช้เองทุกคัน ก่อนส่งมอบปุ๊บจะมีถ่ายของเหลวทั้งหมด น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย กรองแอร์ กรองอากาศ กรองน้ำมันเครื่อง กรองทุกอย่าง เปลี่ยนหมดให้ลูกค้าก่อนจะได้รับรถนะครับ
อยากพูดถึงข้อดีของที่นี่หน่อย
จรัญรุ่งเรืองกิจก็ต้องเป็นคนซื่อครับ ขายยังไงบอกอย่างนั้น รถดีคือดี รถไม่ดีมีนิดนิดหน่อยหน่อยเราต้องบอกข้อจริงทั้งหมด มีทำสีตรงไหนมา มีการเก็บสีตรงไหนมา บอกความจริงเขา และเราก็ใช้ความจริงใจกับลูกค้า มันเป็นโครงการที่มา support เต็นท์ได้ทำตลาดจริงๆ ตัวลูกค้าก็คือดูปุ๊บรถคันไหนมีอยู่ในนี้ไม่มีชนแน่นอน ไม่มีย้อมแมวแน่นอน ส่วนดีลผู้ขาย เรามีการทำตลาดช่วยโปรโมทยิง ad ให้ฟรีๆ อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไรประทับใจแล้วก็ช่วยในการปิดการขายได้มากขึ้น รถมันสวยใครก็พูดได้ แต่สิ่งที่บอกแล้วว่าสวยที่สุดคือ รถโดนใจมาการันตีได้เลย สนับสนุนโดย ttb DRIVE ไง
อันนี้สคริปต์ป่ะครับ
คิดเอง <laughs> ณปัจจุบันตั้งแต่สมัยโควิดเลย ต้องใช้ออนไลน์ 100% เลย ตอนนี้ ช่องทางออนไลน์มันเหมือนหน้าร้านเราแล้วนะ คุณภาพสำคัญกว่าราคาทำให้มายกระดับการขายรถยนต์มือสองรถโดนใจไม่ได้เชื่อเรา แต่เชื่อบริษัทกลางที่มายืนยันให้เราแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้น เชื่อลูกค้า ถ้าเราขายสวยอยู่แล้ว ถือว่าไม่ยากแล้วได้การขายที่ง่ายขึ้นด้วย ถ้าในกรณีที่เรายังไม่อยากซื้อเงินสด จะมีเจ้าหน้าที่จาก ttb DRIVE ไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษทำให้เราเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น และเป็นเจ้าของรถได้ง่ายขึ้นมากด้วย
Roddonjai ต่างจากแพลตฟอร์มอื่นทำไม
แพลตฟอร์มนี้จะมีการการันตีโดยบริษัทมาตรวจรถทำให้ก่อนที่จะลงแพลตฟอร์มนี้ต้องผ่านเกณฑ์แล้วถึงจะลงได้ ส่วนแพลตฟอร์มอื่นก็ แพลตฟอร์มอื่นไม่ต้องพูดแล้วกันเนาะ